รถเข็นพยุงเดิน iMOVE Go Rollator ออกแบบมาช่วย support ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดิน รองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม ที่นั่งกว้างและนิ่มนั่งสบาย โครงสร้างรถผลิตจากอลูมิเนียมอลลอย แข็งแรง แต่น้ำหนักเบา เพียง 8 กิโลกรัม เพิ่มความปลอดภัยด้วยเบรกมือทั้งสองข้าง ผู้สูงอายุสามารถเบรกย้ำได้ตลอดการเดิน หรือเบรกล็อกล้อ ให้ทำการดึงเบรกลง ตัวรถจะหยุดนิ่งไม่ลื่นไหล สำหรับพนักพิงสามารถปรับขึ้นลงได้ตามสรีระของผู้นั่ง เช่นเดียวกับด้ามเข็นสามารถปรับความสูงเพื่อให้พอดีกับผู้ใช้งาน ด้านล่างรถเข็นมีกระเป๋าเก็บของ สามารถเก็บของได้เยอะ ส่วนการพกพาก็พับเก็บได้ง่าย เพียงดึงหูหิ้วขึ้น ตัวรถก็จะพับเข้าหากัน ส่วนการกางรถเข็น แค่ดันที่นั่งลงจนสุดก็ใช้งานได้เลยค่ะ